กับเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนี่แหละศรีสะเกษมีผู้ใดแน่มีเอกอ่ามีใครที่ที่ครูมอบให้
พี่ช้าง
อ่าอ่า
พี่ช้างจักรพันธ์
แล้วก็พี่ป๊อป
พี่ป๊อปครับพี่
อ่าเขาลองได้ยังมีเขาเคยมาซ้อมยัง
มาซ้อมซ้อมแล้วครับเมื่อวาน
มาซ้อมเมื่อวาน
อ๋อ
แล้วก็มีฟิล์มค่ะ
เออมีฟิล์มครับ
อ่ามีฟิล์มมี
อ่าพี่
คือให้ร้องได้แทบทุกคนอยู่เดี๋ยวบัดนี้จะกระจังแต่ว่าส่วนมากมันเป็นเพลงรวมอยู่แล้วมันเป็นท่อนรวมเป็นบ่อ่าเดี๋ยวท่อนวักอีกกระจังสิบ่จังสิไปมืออัดเนี่ยหรือนางกระจังสิส่งให้อีกว่าเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดแต่ว่าร้องให้ได้กันทุกคนอยู่แล้วเห็นบ่อ่า ทุกคนให้ร้องได้อยู่แล้วหมอลำไอดอลโชว์ไม่หน้าเวทีครูให้ร้องจริงมีใคร
มีหกคน
หกคนผู้ใดเนี่ย
พี่มีหนูแล้วก็เอมี่แล้วพี่ปันปัน ตอนนั้นเพิ่นวางไว้มีพี่นัทแล้วก็พี่เอกพี่ละค่ะ
วัด วัดกับออมแอมนะของหมอลำลำเพลินไอดอลโชว์ขอให้ร้องดันร้องได้พอจะไปแบ่งให้ที่ระวังด้วยวักแรกวักสองน่าจะเป็นพระเอกนะพระเอกกับนางเอกอะลำเพลินไอดอลโชว์ที่อัดแผ่นไหมหน้าเวทีไม่เป็นไรก็ตามนั่นแหละที่ที่กูแบ่งให้แต่ว่าที่ที่บันทึกแผ่นเสียงอะจะได้อัดวันเดียวน่าจะเป็นวันที่สิบสามตอนบ่ายๆแหละประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวเพราะว่าสิบสามตอนเรียนไอ้ก็จะลงเทปเลยจะให้ยกของอัดมาพี่นะมาอัดอยู่บ้านเฮาสิบสามเสียงใช้ได้ยัง
พร้อม เป็นนักงานพร้อมใส่
ความความอยู่เสือความอยู่เสือ
บอกใส่พลัง
ความที่อยู่เสือ
อ่า ไม่เป็นไร
พี่ล่าสวัสดีครับ
ไม่ได้สวยนะแต่เขาดวงตก
มีแรงอยู่นะ
ยามอุ้ยรักยามหนองนี่ใส่เพิ่น
อะไรนะแม่
แรงอยู่นะ
ฝากแชร์เพลงที่ชมพู่ให้ติดมาแรงด้วยเด้
เธอไม่ได้สวยนะแต่เขา
เรียบร้อยครับ
อทุกคนดันดันดัน
ดวงตก แชร์แล้วนะคะใน TikTok ก็เล่น
อ่าดันดันดัน อ่าอ่าขอภาพหน่อย ขอภาพซ้อมชมพู่พี่ออมแอมมา ขอภาพภาพภาพขอภาพรวมขอภาพรวม
อยู่กับเดี๋ยวไป
อย่าหวานปานนั้นลูก
ฮึบอะไรอยู่นุ่มคือคือเพิ่นวะ
ทำไปทางไหน
เบียร์พี่บัสมายังไงอะไรพี่เป้า
มันสิบังน้องข้างหลัง
ไม่ไม่ไม่
น้องหูอื้อมากตอนนี้
ต้องปิ่นเก้าอี้นั้น
อาจารย์คอนเสิร์ตเชื่อมยัง
มาแม่ลูก
บอกกำลังสิเชื่อมมันบอกเดี๋ยวเชื่อมให้เลยเขาเชื่อมไว้เดี๋ยวพูดจังสิไป
นั่งเลยบอกผมผมเตียนะ
นั่นกันอยุพุ่น
นั่งเลยไปเสียบนั่งก็นั่ง
อันนี้ผมจะสิเชื่อมมันว่าแต่ว่าลงลงเพลงไปเลยบ่เรียบร้อยไปเลยเนาะ
มาไหนงอ
แหม
รู้เวลา
มันติเนาะ
จะสวยปานนั้นลูก
ถ่ายรูปคือจบ
ได้แม่ได้ครับ
เห็นเห็นหน้าเด้อมองกล้องสิบังน้อง
เห็นอยู่ดอกเนาะ
หอมหอมนี่เอาเพื่อนใช่หรอ
อะห้าสี่สามสองยกมือไหมอะไรยังไงอะอัน
Number one
อันหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรง number one number one ลำเพลิน number one ห้าสี่สามสองอ๋อโอเคเดี๋ยวห้าสี่เห็นเห็นห้าสี่สามสอง
หอมหอม
เราก็หอม
ลำเพิงไอ้ล่องสัว
เอกลักษณ์หาเอกลักษณ์ของ
เนี่ยอยากค่ายน้ำดิเงาะน้อยไอ้หนุ่ม
ดังแน่นอน เอาไป หาไปบ้านบ่ยาก
เอาซ้ำสากกันในตัว
อะไรคือศาสตร์เหรอ
อะไรซ้ำสากพี่ตาคะอะไรซ้ำสาก
อะไรคือซ้ำศาสตร์
หาเอาซ้ำสากกันเลยตัว
ว่า
ความสูง เออ หุ่นรูปร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ เกือบเบรกว่าท่าน
สวยมาก เออนั่นละเลิศที่สุดแล้วนั่น ผัวป๋าก็งามโลด เป็นโสดให้งามหลายเมียก็เป็นโสดให้งามแห้งบ่
งามเลย
เป็นโสดก็งามเลยว่าได้เงินเด้อซ้ำผัว
คนมันคือสัวที่เฮาไป หาไม่มันบ่ยากเอาซ้ำสาก
จะได้ตัว
ภาษาผัวซื่อๆหาอย่างสิเอาสิ
สี่เอาสี่เอา
อ่านักร้องเข้ามาแล้วศิลปินสาวน้อยสะเบิดสะเดิดเลยสะเดิดแฟนอ่าแม่ก็ว่าสะเบิดพุ่นนะ
สาวน้อยสะเบิดแบน
เออ
ทานไปไหนอะ
สะเบิดแทนมาบ่ได้เด้อเนี่ยเออย่านเขาแย่งแบ้วเนาะ
อีแม่เล่าข่าวเปล่า สาวน้อยสะเบิดแบน
พี่ฝากซื้อแน่ขวดหนึ่ง น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าบ่ไปซื้อน้ำเปล่าบ่อันนั่นแหละซื้อสองขวด เอาเย็น เอาให้ตันขวดหนึ่งอาซ้อมแล้วพี่น้องว่านะครับเพลงก๊อตเก็บเวลานี่เวลาให้พอพอ
อ่ะ
เก็บเวลาเวลายังพอ
เก็บเวลาทุกรายละเอียดทุกเวลาเลยอันนี้ เพราะว่าตอนซ้อมเพลงเอาอัดไม่ได้นะคะ พี่น้องตรงนี้กับบรรยากาศ
มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นความลับของวงด้วย
เป็นความลับของวงด้วย
อาจจะได้ยินช่วงดนตรีเนาะดนตรีบางช่วงนะครับผม
บรรยากาศ
อัตราทอนเจ้าของใดแต่หมูขาดได้สุสิร้องได้ที่
ตอนเจ้าของไม่ได้ต้องร้องหมดเพลงต้องซ้อมหมดเพลงตัวถ้าร้องเพลงเดียวกันต้องซ้อมหมดทุกเพลง ผู้ใดว่า
อะไรผู้หนึ่งป่วยสุสิได้ที
เออผู้ใดว่าให้ทองมาพานไผทอนมัน
หนึ่งวัน
ขอบคุณครับ
สามล้านวิว
ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณครับนะยังเปา
ขอบคุณครับ เพื่ออวยพรนะครับ พ่อฮอตดี
พี่พี่
อุ้ยเป็นสำบายเนาะผมมีรถมานอนอยู่โดม
นอนพักกันตื่นเลย
บรรลุนข่อยก็เสียวแอร์ใส่รถข่อยมาเสียบไฟใส่อยู่โดมทีหลังมันจังบ่เปียงยิ้วเฮียนข่อย
ต้องในสัตว์ตัว
เออ
ว่าโจกคุ้มเองเลยครับคุ้มซ่อมเองเลยมึง
มาคุมเองเลยนะวันนี้
เราท่านได้นอนอยู่ดิ